อันนี้เป็น ยาที่เราจะดึงฉีดตัวผู้นะครับ ก็ ทำการดึงออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ ไล่อากาศ ก็คือดึงเข็มเปล่าๆนะครับ แล้วก็ไล่อากาศออกนะครับ ตัวผู้ใช้ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิลิตร นะครับ ก็คือเลข สามสิบ นะครับ ยาฮอร์โมนอัลวาปริมตัวนี้ค่อนข้างจะเหนียวหนืดนะครับ จะต้องใช้ระยะเวลา นิดหนึ่งนะครับ นะครับ จะเห็นยาค่อยๆไหลลงมาช้าๆนะครับ ยามันข้นนะครับ หนืด อันนี้มาถึง ยี่สิบ นะครับ พยายามดึงให้เลยเลข สามสิบ มานิดหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้อง ไล่อากาศออกไปอีกอีกหน่อยหนึ่งครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีฟองอากาศอยู่ข้างในนะครับ ดึงให้เลยมาสักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวพอเราดีดไล่อากาศออกก็จะ อยู่ที่เลข สามสิบ พอดีครับ เนี่ยมันจะมีฟองอากาศเม็ดเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ข้างใน แล้วก็ตรงหัวมัน ก็ดีด ดีดให้ฟองอากาศมันขึ้นไปข้างบนครับ แล้วค่อยๆฉีดไล่ออกมา ให้อยู่ที่เลข สามสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสามศูนย์ มิลลิลิตร นะครับ นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ก่อน ก็มาดึงตัวเมียนะครับ ศูนย์จุด สี่ศูนย์ มิลลิลิตร นะครับ ก็คือเลข สี่สิบ นะครับ ดึงเข็มเปล่า แล้วก็ไล่อากาศออกไปครับ แล้วก็ดึงยา ก็ดึงให้เลยเลข สี่สิบ มาสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไล่อากาศเหมือนเดิมครับ อันนี้ถึง สามสิบ แล้ว อ่าพอได้แล้วก็ ดีดไล่อากาศฟองอากาศออกมานะครับ แล้วก็ฉีดออกไปนะครับ ก็ได้เรียบร้อยนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ สำหรับตัวเมีย